<sighs> ไฟก็ติดแล้วค่ะ ตี 1พอดี <laughs> ก็ไม่ได้ว่าไม่นอนไม่หลับหรอก เพราะว่านอนได้หลายชั่วโมงแล้วค่ะ เข้าที่นอนตั้งแต่หัวค่ำ <laughs> ก็เบื่อแล้ว ขอโทษนะคะ เอาเท้าผิงไฟ <laughs> กาแฟก็เหลือจากเมื่อวาน เดี๋ยวจะเอาอุ่นกิน ดื่ม ไม่ใช่กิน ดื่มใช่ไหม <laughs> นั่นค่ะ <laughs> สำหรับบางคนเขาก็ เป็นที่ บางคนก็เป็นที่น่าโมโหใช่ไหม ที่ลูกคาบมาแบบนี้ สำหรับเราก็ว่าน่ารัก เห็นตั้งแต่เมื่อคืนละ เอ๊ะ มันอะไรอะ จะว่าเขานอนอยู่ก็ไม่ใช่ จะว่าผ้าก็ไม่ใช่ <laughs> จนตื่นมาตี 1มาดู <laughs> เป็นกระถางดอกไม้ สมัยก่อนมากกว่านี้อีก เนี่ย เราเพาะอะไรไม่ค่อยได้ เขาเพาะกี่อันเขาก็คาบ <laughs> ยิ่งเนี่ย เดือนที่แล้วน้องกายปลูกมะพร้าว อ้าว เผลอแป๊บเดียวเขาก็คาบมาเล่นละ อยู่กลางนั่น ยิ่งเราทำแล้วเขาได้กลิ่นเรา เขาก็ยิ่งไปช่วย <laughs> สมัยก่อนน่ะ หลายตัว สมัยใครแล้วจำไม่ได้ เราก็เพาะไอ้พวกเนี้ยค่ะ ตีนตุ๊กแกอะไรเนี่ย เอาเราไปห้อยที่ต้นปาล์มพัดอะค่ะ ต้นสูงนะ ไม่ใช่เตี้ยนะ ปาล์มพัดก็ได้หลายปีแล้ว ก็คาบเอามาหมด แล้วก็ใช้ตัดลวดเป็นตะขอ แล้วก็เอาเกี่ยวกับปากไอ้กระถาง แล้วก็เอาไปแขวนไว้ที่ปาล์มพัด เขาลงมาหมดค่ะ คาบไปเป็นที่เป็นที่ เจอ <laughs> ตามถนน ตามทางเดิน <laughs> คาบมาเล่นหมด ถ้าเป็นพี่สาวรับไม่ได้ <laughs> เขาจะตีลูกเรา <laughs> อุ่น อบอุ่นค่ะ ได้ไม้สะเดาอะค่ะ ที่เอาลง ที่ให้ไม้เอาลง นี่คือชีวิตของเรา <laughs> สไตล์ของเรา อยู่แบบติดดิน ชอบอยู่กับไร่กับสวนกับพื้นดิน อยู่กับใกล้ๆ พื้นดินธรรมชาติ คนเวลาป่วยเดินไม่ได้ เขาให้เดินบนหญ้านะ บนดิน บนหญ้า ตอนนี้เราไม่ได้ปลูกหญ้า สมัยก่อนปลูกอยู่โน่นหน้าบ้านนะ ที่ศาลพระภูมิจะปลูกหญ้า พี่เขยยังทันได้มาเดิน พี่เขยเขามาปลูกบ้านมาอยู่กรุงเทพฯ มาอยู่เชียงใหม่ รู้สึกว่าจะตกขึ้นอะไรไม่รู้ บ้านเจ้านายเขา แล้วก็ตก ก็ปวดขาด้วย เขาก็ยังได้มาเดินตรงนั้น ตรงหน้าศาลพระภูมิ แต่ตอนนี้เรายังปลูกไม่ได้หรอก ลูกก็คุ้ยหมดเลย ยิ่งหน้าร้อนที่ไหนเย็นๆ เขาก็จะคุ้ยตรงนั้นแล้วนอน ถ้าปลูกก็ต้องล้อมรั้ว <laughs> ไม่เป็นธรรมชาติอีกละ ปล่อยตามธรรมชาติ ถ้าหน้าฝนเขาก็จะมีเบี้ย เบี้ยจะขึ้นค่ะ วันก่อนพี่สาวก็ว่าตอนนี้เราเป็นคนแก่เต็มตัวละ <laughs> ก็พี่สาวว่าก็ลูกสาวเขาบอกว่าแม่เป็นอุ๊ยแล้วนี่ <laughs> ก็เราก็กลายเป็นคนแก่ขี้บ่นไป ก็เคยทำคนเดียวอะเนาะ เคยทำโน่นทำนี่ ว่ามานั่ง มันก็หงุดหงิดธรรมดา ลูกไม่เข้าใจ คนเคยทำอะ คนเคยไปอะ ยิ่งสมัยก่อนอะ พอรู้เราก็อยู่เมืองไทยละ ไม่ชอบบอกใครว่าจะมาวันนั้นวันนี้นะ ไม่ต้องการให้เขารอ มาก็ถึงเลยค่ะ <laughs> โฟเดียวถึงเลย เราเป็นคนมาบ่อย เพราะเราเป็นคนไม่ได้ใช้เงิน ไม่ได้ดื่ม ไม่ได้เล่น เราก็มาเมืองไทยได้เกือบทุกปี ถ้าจะมา นอกจากจะไม่มา จะไปฝรั่งเศสมั่ง อะไรมั่ง ส่วนมากก็ฝรั่งเศส ก็มีอยู่ทริปหนึ่ง เดือนเมษา Easter Holiday ไปโมร็อกโก สเปน 14 วัน ก็ไปกับทัวร์มาจากอังกฤษค่ะ รถตู้ 2 คัน 21 คน ก็เป็นอะไรที่สนุกดี ปรับตัวเข้ากัน 2-3 วัน <laughs> เอ๊ะ แฟนเรานี่ก็แปลกนะ พ่อน้องพลเนี่ย เขาบอกเขาไม่ชอบผู้หญิงบ้านเขา สำเนียงบ้านเขา <laughs> มาชื่นชมสาวไทย เมื่อก่อนก็สงสารแม่ ทิ้งให้แม่อยู่คนเดียว แต่เราก็ต้องไปทำงาน เปิดร้านอาหารอยู่เบลเยียมกับพ่อน้องพล มีลูกชายก็แบบเนี้ย ลูกก็ต้องไปอยู่กับผู้หญิง เพราะออดลูกเราก็เรียนอยู่ ป้าก็ offer จะให้เปิดร้านอาหารที่อังกฤษที่ลิมิงตัน แต่เราไม่เอาอ่ะ เพราะเราอยากกลับเมืองไทยแล้วไง คิดถึงพ่อ อยากมาอยู่กับพ่อ ทางโน้นป้าก็อยู่คนเดียว ป้าก็ไม่มีลูก น้องชายก็แต่งงานอยู่ที่หนึ่ง แต่เขาก็ได้อยู่ใกล้ใกล้พ่อกับแม่ ก็ไม่ถึงลอนดอนเขาอยู่แถวไหนก็ไม่รู้ลืมถาม อยู่แถวในเซาท์แฮมป์ตันนั้นนะ ก็ยังได้อยู่กับพ่อกับแม่ เรานานๆไปทีคริสต์มาส ส่วนมากก็คริสต์มาส ไปแบบเต็มรถ <laughs> อาหารเครื่องดื่ม แล้วเราก็เป็นคนทำอะไรไวด้วย มาเจอน้องกาย slow motion ก็เลย มีอารมณ์กันหน่อย ย่างหงุดหงิด ขับรถก็ไวนะเรานะ พี่สาวว่า ขับรถไวยิ่งกว่าพี่เขยอีก <laughs> ขับรถคันแรกก็กระบะ รุ่นน่ะ รุ่นช้างเหยียบน่ะ <laughs> เขาก็แข็งดี ตอนนั้นก็เอาไว้ใช้กับบ้านกับสวน ใช้งาน แล้วมาก็ขับ เราซื้อ Land Rover แล้วก็เอามา ใส่โน่นใส่นี่ เปลี่ยนยางใหม่หมดสี่ ใส่ยางหน้าต่าง ตอนแรกซื้อมา โอ้ยังก็ล้อเกวียน เพราะว่ายางตรงขอบหน้าต่างมันก็ ของดั้งเดิมเลยอะเอาออกแล้วก็ใส่ใหม่ โอ้ทีนี้นิ่มเลย นิ่งเลย ยางก็ใหม่หมดสี่เส้น โอ้ขับสบาย ใส่ power อีก <laughs> ตอนแรกว่าจะยกเครื่องใหม่ จะใส่เครื่อง Land Cruiser ไปจองไว้แล้วที่ห้างร้านอะไรนะ เสียกังหรือว่าอะไรนะคะ ทางซูเปอร์น่ะ ทางขวางสิงห์น่ะ ไปจองไว้แล้ว แต่ทีนี้พ่อน้องพลไม่สบาย เป็นเงินของเขา เขาก็ขายไป ไปทางเนาะบุรีรัมย์นั่นน่ะ น้องชายขับไปส่ง น้องชาย ลูกของอาขับไปส่งเขา ให้ฝรั่งเหมือนกันค่ะ ขายให้ฝรั่ง เราชอบขับรถหนักๆ จาก Land Rover เราก็มาใช้ Prerunner สมัยก่อน Prerunner นะ โอ้โห เป็นอะไรที่ตื่นเต้น โอ้ มีใบสั่งนะ จอดอะไรที่ไหนไม่ได้ขโมย ต้องใส่ล็อกที่พวงมาลัย ใส่ล็อกที่อะไรอ่ะ เอ้า หลายอย่างหลายที่ ลืมไปละ ใส่ล็อกโน่นล็อกนี่ เวลาขับก็ต้องเหลียวซ้ายแลขวา กลัวคนตาม แล้วยิ่งเป็นผู้หญิง กลัวคนตาม พวกเต็นท์รถพวกอะไรที่เราไปใส่กุญแจนะ เขาก็บอกต้องระวังนะ แต่ทีนี้เราขับไปนู่น ไปดอยสะเก็ดไปกินนะ พาลูกไปกินนะ ร้านอาหารเพื่อน อยู่ที่วัดอะไรนะ อะไรไม่รู้ใต้ๆน่ะ ร้านอาหารเยอรมันเขาอยู่นั่น เขาเลี้ยงวัวอยู่ในดอย อุ้ยนานแล้วไม่ได้ไป แล้วเขาเลี้ยงอยู่ในดอย มีฟาร์มวัว แล้วเขาก็ทำพวกแฮมไส้กรอก คนเยอรมันเขาเก่งค่ะ ลูกเขาก็เปิดอีกร้านหนึ่งอะแถวนั้น ลูกเขาก็เป็นเพื่อนกับลูกเรา พ่อเขาก็เป็นเพื่อนกับพ่อน้องพล ชื่ออะไรไม่รู้จำไปแล้ว นานแล้วไม่ได้ไป แต่วันอาทิตย์เขาจะมีบุฟเฟ่ต์นะ มีไส้กรอก มีอะไร มีหมู แฮม ตอนนั้นพ่อน้องพลคงตามไปอ่ะ เขาว่าจะพาเราไป แล้วเขาไม่ได้พาไป เราก็ไปกับน้องพล พอไปถึง เด็กเขาก็เอาคนเสิร์ฟอะค่ะ เขาก็เอาชาม เอาช้อน เอาชามมาวางให้สามชุด เราก็มองหน้าน้องพล แล้วเขาก็ถามว่า อ้าว ไปไหนอีกคนนึงล่ะ แล้วก็บอก เออ กุนเทอร์ เจ้าของร้านชื่อกุนเทอร์ แล้วก็บอกเขาว่า เออ สงสัยไปหากุนเทอร์หลังร้านมั้ง แล้วก็ว่างี้ ตอนหลังมาเขาก็งง ก็ไม่เห็นเขากลับมาสักที เราก็ว่าเขาคงคุยกันอะ <laughs> เขาตามไปด้วย กลางวันแสกๆนะ มันมีอยู่สองครั้ง ตอนเขาตายใหม่ๆ แล้วเราก็พาน้องพลไปเที่ยวลอยกระทง แล้วก็ไปดื่ม ไปนั่งที่ร้านกาแฟนะคะ วาวี ใกล้ๆริเวอร์ไซด์นะคะ แถวโรงพยาบาลหมอจินดา เขาจะมีร้านกาแฟวาวี ไม่รู้เดี๋ยวนี้มีเปล่า ตรงนั้นเขาก็มาเสิร์ฟสามชุดเหมือนกันค่ะ เราก็ดื่มไวน์ อ่ะ เขาก็เอามาให้สองชุด แก้วอ่ะ ก็ไปกับน้องพลอ่ะ แม่ลูกก็ได้แต่รู้กัน มองหน้ากัน ลูกเขาก็รู้ว่าพ่อเขาตามไป โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ อยู่นี่ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ